ถ้าอยากฝึกจริงๆนะ ถ้าฝึกเล่นๆก็เล่นๆนั่นแหละฝึกจริงๆก็จริงๆฝึกจริงก็ได้จริงนั่นแหละ
ครับ ฝึกและได้นะครับหลวงตาไอ้คำว่าได้ของหลวงตานี่มัน
จะเอาอะไรล่ะ ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา แต่จะสั้นจะยาวนะได้นะ
อืม ได้
ได้
ครับ คือทุกคนฝึกก็ก็น่าจะต้องรู้ตัวว่าเราได้ไม่ได้หรือมากน้อย
รู้ฮะ ใหม่ๆอาจจะไม่รู้พอนานๆเข้ารู้ฮะ
ครับ
รู้ฮะ
อืม
เหมือนเราเรียนหนังสือเรียนทั้งโลกอะ รู้ไม่มีใครไม่รู้หรอก
แล้วอย่างที่คนเขาบอกว่าฝึกไปหรือสวดไปแล้วมันตันอะไรเงี้ยมันไปต่อไม่ถูกเนี่ย
ไม่มีไม่มีตันอยู่กับโพธิสัตว์ไม่ตัน ถ้าอยู่กับ ที่อื่นไม่รู้
ครับ
อยู่แล้วก็หลวงพ่อไม่ตัน
อืม
น่าเสียดายลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาจริงเอาจัง เชื่อท่านมั่งไม่เชื่อท่านมั่ง บางคนโอ้ใหม่ๆก็ฝึกดีอะ พอแก่มาก็ลำบากแล้วไม่ฝึกต่อไง น่าเสียดายนะพูดถึง นั่นไม่กี่วันก็ตายแล้วไง
ครับ
คนไม่อยู่สักกี่วัน ถ้าตัวตัวไหม ไม่มีใครอยู่หรอกในโลกเนี้ย <laughs> เห็นว่าตายเกิด <laughs> ไม่มีที่สิ้นสุดหรอก
ครับ